สาวสั่งหมูกรอบร้านดัง สาม กิโลกรัมเกือบ สามพัน เห็นสภาพหลังมาส่งลั่น เลิกซื้อทันที โดนแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์เลยทีเดียว เมื่อล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางกลุ่ม พวกเราคือผู้บริโภคระบุหลังซื้อหมูกรอบจากร้านก๋วยจั๊บชื่อดัง สุดท้ายถึงขั้นของขึ้นเลยทีเดียว ได้ระบุว่าร้านก๋วยจั๊บชื่อดัง เห็นหมูกรอบอร่อยเลยสั่งเดลิเวอรี่มาถึงบ้าน สาม กิโลหมดไปเกือบ สามพัน แต่สิ่งที่ได้คือหมูร้อนๆ ย้ำว่าร้อน ใส่ถุงหูหิ้วกอบแก็บค่ะ ถุงมันโดนความร้อนได้ด้วยเหรอคะ หรือถ้าหมูไม่ร้อน ก็ควรใส่ของกินไหมนะ เลิกซื้อแล้วค่ะ ใครจะสั่งก็คิดอีกทีนะคะ ซึ่งทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเช่น โห ไม่สมราคาเลย มันอร่อยมากเหรอคะร้านเนี้ย ขายโคตรแพงเลย โลละ เก้าร้อยห้าสิบ แพงมากนะ เคยซื้อเจ้าอื่น ห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ว่า